ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีกับช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่าเดี๋ยวลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ต่อนะคะ เดี๋ยวลงแนวทางเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานที่ร้านต่อนะคะ อ่าคลิปนี้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี แนวทาง สิบห้า ชุดบนล่างนะคะ แล้วก็ เลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ แนวทาง สิบห้า ชุดบนล่าง งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าที่ ห้าหกหกห้า ค่ะ ลองดูนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ชอบก็ลองนำ ไปเป็นแนวทางดูเนาะ ใครยังไม่มีแนวทางตัวเลขในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เข้ามาเจอคลิป แนวทาง สิบห้า ชุดบนล่างคลิปนี้อยู่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ลองจับไปเป็นแนวทางกันดูเนาะ สิบห้า ชุดบนล่างตัวเลขอาจจะ เยอะตัวไปนะคะก็ เอาแนวทางชุดดับนะคะเอามาตัดตัวเลขออกนะคะ แต่ว่าดับชนเด่นก็เลือกเด่นกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าบางทีดับอาจจะดับเอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็กองฉลากก็ไม่มีเลขดับเนาะมีแต่เลขที่จะออกอย่างเดียวนะคะ เลขดับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเอามาตัดตัวเลขออกเพื่อลดต้นทุนในการซื้อตัวเลขเพียงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราชอบแนวตัวเลขที่มันติดดับเราก็ เอาไปเสี่ยงโชคเอาไปเล่นได้นะคะ ใจรักใจชอบก็จับเล่นได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าติดดับแล้วก็ ก็เลยไม่อ่าเลยไม่เอาไปเสี่ยงโชคเลยไม่ได้เอาไปเล่นเนาะเดี๋ยวจะเป็นการตัดโอกาสไปนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เลขดับเราก็เล่นได้นะคะ อ่าสิบห้าชุดบนล่างนะคะงวด วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สามสี่ สามห้า และสี่ห้า นะคะ อ่าสิบห้าชุดบนล่างนะคะ แนวทางดับสนิทบนล่างที่เราลงไปให้นะคะ ดับที่ศูนย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ดับศูนย์นะคะ อ่าตรงไหนติดศูนย์มีแปดศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์สาม สี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ก็สามารถที่จะตัดออกตัดทิ้งไปได้เลยนะคะเพราะว่า มันติดดับสนิทบนล่างนะคะ งวดนี้ถ้ามันไม่มีอะไร ผิดพลาดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะศูนย์ถ้าดับเอาอยู่จริงๆศูนย์ก็จะไม่มีมาให้เห็นทั้งบนทั้งล่าง นะคะ แต่ถ้ามันดับเอาไม่อยู่ก็อาจจะมาได้เช่นกันนะคะ ใครชอบศูนย์ก็เล่นศูนย์ได้ค่ะนะคะ ตัวที่เราขีดเส้นใต้ไว้สี่คู่นะคะมีแปดเก้า แปดห้า เก้า อ่า เก้าห้า แล้วก็เก้าสามนะคะ เน้นค่ะสี่คู่นี้เพียงเท่านั้นนะคะ สิบห้าชุดเลขมันหลายชุดหลายคู่เยอะเกินไปค่ะ นะคะก็เน้นแค่ตัวที่เราขีดเส้นใต้สีแดงเอาไว้สี่คู่นี้ก็ได้นะคะ เอาไปเป็นแนวทางดูนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สิบห้าชุดบนล่างสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ หลุดไปแค่สองงวดเพียงเท่านั้นค่ะ นะคะ ก็ยังถือว่ายังเข้ามากกว่าหลุดนะคะ งวดใหม่นี้ก็ลองติดตามกันเนาะ ชอบคู่ไหนรักคู่ไหน คู่ไหนชุดไหนไปชนกับ แนวทางของพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันต่อนะคะ เลขที่ไม่มาด้วยกันงวดที่ผ่านมาหลุดไปหนึ่งคู่ค่ะคือคู่ห้าหกนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มาด้วยกันก็อาจจะมาด้วยกันก็ได้นะคะ แนวทางเลขไม่มาด้วยกันที่ลงให้นะคะ อ่าไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ อ่าในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะกับแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ หนึ่งสาม ศูนย์สาม สามสอง หนึ่งสอง ศูนย์หก สามห้านะคะ ไม่มาด้วยกันเฉพาะสิบหน่วยเท่านั้นค่ะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ อย่างสมมุติเราสมมุติตัวนี้แล้วกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ สมมุติหนึ่งกับสองนี้แล้วกันเนาะ นะคะ ไม่มาด้วยกันสิบหน่วยนะคะ หนึ่งอยู่หลักสิบ สองอยู่หลักหน่วยนะคะเนี่ยสิบหน่วยไม่มาด้วยกันนะคะ หรือว่าสองอยู่หลักสิบ หนึ่งอยู่หลักหน่วยเนาะสิบหน่วยไม่มาด้วยกันนะคะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะหนึ่งหรือสองอยู่หลักร้อยนะคะ แล้วก็ หนึ่งกับสองอยู่หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยแบบนี้มาด้วยกันได้นะคะอย่างเงี้ย ร้อยสิบ ร้อยหน่วยนะคะ มาด้วยกันได้ค่ะแต่ถ้าเป็น สิบหน่วย แบบนี้ไม่มาด้วยกันนะคะ เอาดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ชอบก็ จับคู่เล่นด้วยกันได้เลยไม่เป็นไรค่ะนะคะ รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทำแนวทางขึ้นมาก็ เป็น แนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไป เสี่ยงโชคกันเพียงเท่านั้นนะคะ เราเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ถ้ารู้ว่าเลขจะออกตัวไหนเราก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเลย หนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ เอาสิบห้าชุดบนล่างนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะคะ เอาไปจับเล่นกันดูเนาะไม่แน่งวดนี้ก็อาจจะ มี มาให้เห็นนะคะเข้ากันต่ออีกก็ได้นะคะ ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะ แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่ สิบหน่วยเท่านั้นค่ะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ ค่ะก็ฝากแนวทางสิบห้าชุดบนล่างนะคะให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ